สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถ ฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ค่ะหนังสือต้องแข่งขันกับสื่อต่างๆมากมายเลยจริงๆนะคะและถ้าเกิดว่าจะผลิตหนังสือสักครั้งหนึ่งค่ะดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคไม่น้อยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะมีวิธีการใหม่นะคะในการที่จะช่วยให้การผลิตหนังสือนั้นตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะคะเรียกว่าเป็นโมเดลที่สร้างสรรค์นะคะโดยใช้วิธีการง่ายๆค่ะด้วยการระดมทุนนะคะผู้อ่านชอบหนังสือแบบไหนก็สนับสนุนผู้เขียนหนังสือเล่มนั้นค่ะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรนะคะอยู่กับแขกรับเชิญสามท่านนะคะซึ่งจะมาช่วยเราเล่าเรื่องราวเหล่านี้นะคะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนกับวิธีการระดมทุนเพื่อผลิตหนังสือค่ะแขกรับเชิญท่านแรกนะคะคุณวิทย์บุรพาเดชะนะคะบรรณาธิการนิตยสาร Happening นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเขียนที่ร่วมโครงการค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณกิติศักดิ์ปัญญาจิรกุลนะคะฝ่ายพัฒนาธุรกิจโครงการค่ะและท่านสุดท้ายนะคะเป็นสุภาพสตรีท่านเดียวในรายการวันนี้นอกเหนือจากอาร์ตเนี่ยนะคะคุณพราวพรรณรายนะคะมัลลิกามานค่ะฝ่ายบรรณาธิการโครงการสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาร์ตขออนุญาตเรียกคุณวิปคุณหวังแล้วก็คุณแพรวนะคะวันนี้จะแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งของคอนเทนต์กับฝั่งของการตลาดนะคะฝั่งของเนื้อหากับการตลาดมาที่คุณวิปก่อนละกันนะคะทำงานในวงการหนังสือมาสิบกว่าปีมองสถานการณ์สำหรับคนเขียนหนังสือ
โอเคครับ ฮะ อืม
ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ มันมีความยากลำบาก เหมือนเหมือนที่เคยเป็นมา
<laughs> เหมือนที่เคยเป็นมา
<laughs> คือคือไม่ไม่ได้แย่ขึ้นไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นนะก็ก็ลำบากเหมือนเดิม
ไม่ได้แย่ลงด้วย
อ่าไม่ได้แย่ลงก็คือมีความ หนังสือก็บางแบบขายได้ดีแต่ก็หนังสือส่วนใหญ่ก็ยังถือว่าขายได้เอ่อลำบากอยู่เหมือนเหมือนเดิมก็ยังมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ อืม
เอ่อการเอาหนังสือไปถึงกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องระบบของแวดวงที่จะต้องพึ่งกับงานสัปดาห์สื่อแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็บวกกับ
อ่า
การที่มีสื่ออื่นมาแย่งความสนใจเช่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าทีวีดิจิทัลทีวีอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็คนก็จะมีสมาธิไปกับสิ่งอื่นเยอะขึ้น
ค่ะ ตอนนี้หลังๆเลยกลายเป็นว่านักเขียนเนี่ยต้องรู้การตลาดมากขึ้นนะอัดคุยกับทุกคนเนี่ยทุกคนรู้หมดเลยนะ
ครับ
คือคือสมัยก่อนเหมือนเหมือนจะแยกส่วนกันนะคือเหมือนแบบเหมือนศิลปินกับการตลาดไม่ยุ่งกัน
อืมอืม
แต่ตอนนี้คือนักเขียนเองรู้หมดแล้วว่าจะต้องไปยังไง
อืม ใช่ฮะ เหมือนกับถ้า เอ่อรู้เรื่องการตลาดโดยเฉพาะเรื่องการการ พี อาร์ การสื่อสารกับแฟนประจำเล่น
ค่ะ
Facebook ยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีมีมีส่วนช่วยในการทำงานเขียนได้มากขึ้นฮะ
ค่ะ มาในส่วนของการตลาดกันบ้างนะคะ สองท่านนี้นะคะ มองการตลาดของหนังสือบ้านเรา มองธุรกิจหนังสือบ้านเรายังไงบ้างทั้งคุณหวังแล้วก็คุณแพรว
อืม ก็ความจริงผมว่ามันก็มีมีความท้าทายมีมีมีปัญหาเรื้อรังอยู่ในระบบอยู่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ตัว Afterword ที่โปรเจกต์ที่พี่แพรกับผมพยายามจะริเริ่มเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า เสนอทางเลือกให้กับ ทั้งคนเขียนแล้วก็คนอ่านแล้วก็สำนักพิมพ์ในการที่จะลอง โมเดลธุรกิจแบบใหม่ในการจัดพิมพ์หนังสือที่เฉพาะทางก็อาจจะมีตลาดเล็กหน่อยอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยครับ
ก็คือให้ตรงกลุ่มเป้าหมายไปเลย
ใช่ใช่ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้
ใช่
แล้วก็มาเจอกันและเราก็หากันจนเจอ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
คุณ คุณวิฟแล้วก็ทาง
อืม
Afterword นะคะ
อืม
ทีนี้วิธีการระดมทุน
อืม
ถามคุณวิฟอย่างนี้ดีกว่าว่า
ครับ
หลายๆคนน่าจะเคยคิด
อืม
นะคะ แต่คิดไม่ว่าพอทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผล
เอ่อเนื่องจากเราก็ทำเป็น อะไรอ่ะมันก็เป็นหน่วยกล้าตายนิดหน่อยนะก็ <laughs> ก็มีความลุ้นอยู่เหมือนกันฮะ
ค่ะ
คือโอเคเรารู้ว่าในเมืองนอกเนี่ยมันมีคนที่ทำได้ผลมาแล้วอย่าง Kickstarter ที่ที่เป็นเว็บระดมทุนสร้างหนังทำอัลบั้มทำหนังสือก็
ค่ะ
ก็ทำมีมีเกิดหลายโปรเจกต์แล้วฮะบางโปรเจกต์ก็รวยเลย
อืม
ในเมืองไทยนี่ก็ยัง
บางโปรเจกต์รวยเลยเหรอคะ
ใช่ฮะใช่ฮะแต่เมืองไทยนี่ยังเป็นอะไรที่ใหม่เหมือนกันเนาะ
โอ้
ใช่ครับ
คือในแง่ของหนังสือเนี่ยเคยมีคนทำบ้างฮะเรียกว่าระดม
ค่ะ
เอ่อเป็นลักษณะ pre-order ให้จองกันก่อน ถ้าจองยิ่งยิ่งจองเร็วก็ราคาถูกก่อนอะไรเงี้ยอย่างของสำนักพิมพ์ผีเสื้อก็เห็นทำเล่มใหม่อะไรเงี้ย
อ่า อันนี้เคยได้ยิน อือฮะ
แล้วก็มีการมีการคิดระบบอย่างนี้บ้างแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอย่างของ Afterword เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ต่างกันคือจะเป็นนักเขียนที่นักเขียนไทยที่เขียนหนังสือใหม่เลย จะไม่ใช่หนังสือแบบที่มีเอ่อเป็นหนังสือแปล
อ่า
มีความเป็นคลาสสิกอะไรเงี้ยฮะอันนี้เป็นหนังสือใหม่พอสมควร
ค่ะ ต่างกันยังไงคะวิธีการระดมทุนกับวิธีการ pre-order
อืม
อืม
อธิบายให้ฟังหน่อย
ก็เอ่อถ้าถ้าอธิบายคร่าวๆก็คือเหมือนกับว่าสำนักพิมพ์ทั่วไปเนี่ยก็จะมีการ pre-order เหมือนกับว่า
ก็คือสั่งล่วงหน้า
สั่งล่วงหน้าแล้วแต่ว่าจะพิมพ์แน่นอนแต่ว่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้
ค่ะ อ่า ก็คือจะได้รู้จำนวน
อืม
ใช่
ว่ามี
อืม
ใช่
ผู้สนใจเท่าไหร่นะคะ
ใช่แต่ของเราเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ายังไม่จัดพิมพ์แล้วก็
อ๋อนี่คือยังไม่ได้พิมพ์เลย
ใช่แล้วก็
อื
ใช่ฮะ
ดูเหมือนกับว่าต้องมาลุ้นๆกันทางนักเขียนนักอ่านแล้วก็ทำให้โปรเจกต์เกิดขึ้น
ม ว่าจะได้อ่านไหม
ใช่
โอ
ใช่ใช่ค้รับ
เป็นแบบนั้นไป ซึ่งทางนี้ก็ทำเอ่อเป็นเหมือนแอนิเมชัน
ครับ
นะคะ ก็คืออินโฟกราฟิกเหมือนอธิบายให้ดูด้วยว่าวิธีการระดมทุนนั้น
ใช่
ระดมทุนกันอย่างไร
ครับ
นะคะ ช่วยอธิบายให้เราฟังเข้าใจง่ายๆได้ไหมว่าสมมติคุณวิทย์
อืม ครับ
มีหนังสือปิดตาดูหนัง
อืม อ่าครับหลับหลับตาดูหนังอ่า
นะคะ หลับตาดูหนังอ่ะ
มีมีต้นฉบับอยู่ชิ้นหนึ่งอ่า
ค่ะ
อ่ะ
ก็ทางนี้จะมีโมโมโมดูลให้ครับว่าว่าอ่าหวังดีกว่า <laughs> หวังคุยดีกว่า
อ๋อก็คือก็ก็คือนักเขียนหรือว่าสำนักพิมพ์เข้ามาหาเราแล้วก็คุยกันว่าเอออยากจะพิมพ์อะไรเขียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เดี๋ยวเราแทน อืม
ค่ะ
ตกลงกันว่าอยากจะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ในการ จัดพิมพ์ทีนี้แล้วพอเราคุยเรื่อง marketing เรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดระดมทุนโครงการนี้เกิดเกิดขึ้นแล้วทีนี้ตัวคนอ่านนะครับก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราแล้วก็เลือก
อืม
ค่ะ
ว่าเอออยากจะสนับสนุนโปรเจกต์ไหนหรือ
อ๋
อืม
ว่าอยากได้ผลตอบแทนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ
อืม
โอนเงินเข้ามาแล้วก็กรอกแบบฟอร์มนิดหน่อยแล้วก็เราก็จะนับเป็นยอดเงินแล้วก็จะเห็นตามเว็บไซต์ได้ว่าเออตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะยอดเท่าไหร่แล้วนะแล้วก็จะมี
อ๋อ
วันที่ปิดระดมทุนเหมือนกับว่าเป็นหมดเขตระดมทุน
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อันเนี้ยเอ่อมันมีความสนุกครับตรงที่
ค่ะ
ตรงที่เวลาระดมทุนเนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจให้เลือก
อ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นจะจ่ายเงินน้อยได้เท่านี้จ่ายเงินมากอาจจะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ได้หนังสือเอ่อเพิ่มขึ้นกว่านี้หรือ
อ่า
เอ่อแล้วก็ผมก็จะมีได้ร่วมได้ร่วมงานเสวนากับนักเขียนอะไรเงี้ยฮะเออหรือได้แผ่นซีดีที่ผมเก็บไว้ที่บ้านที่สะสมมาจะแจกให้นักให้นักอ่านเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าพูดง่ายๆอธิบายให้เห็นภาพเลยสมมติสนับสนุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อ่าครับ
อ่า ระดับที่ต่ำที่สุดได้อะไรบ้างอ่าได้หนังสือจัดส่งฟรีด้วยก็คือเป็นรวมค่าลงทะเบียน
ได้หนังสือได้หนังสืออ่า ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ถ้าสองร้อยสี่สิบบาท
อืม
รับหนังสือพร้อม
พร้อมลายเซ็น
พร้อมลายเซ็นอ๋อมีแพ็กเกจเพิ่มไป
แล้วจะแล้วจะจะส่งให้ก่อนด้วยอะไรเงี้ยฮะจะส่งให้
อ๋อส่งให้ก่อนด้วยคือส่งลายเซ็นก่อนไม่ใช่ส่งหนังสือก่อนนะคะและถ้าสนับสนุนห้าร้อยบาท
<laughs> ส่งให้ก่อนร้อยแปดสิบ <laughs> ใช่ใช่
ได้ทำอะไรบ้างนะคะก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าแพ็กเกจที่ที่ไล่กันไปก็แล้วแต่นะคะอันนี้คือเป็นเป็นเป็นโมเดลที่ทางนี้ช่วยคิดหรือเปล่าคะแพ็กเกจแบบนี้
ใช่ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ใช่ครับ
คือก็ก็จะคุยกับนักเขียนนะคะว่าว่า
คุยกันฮะอืม
อ๋อ
เขารู้สึกโอเคแค่ไหนว่าจะทำ offer ได้แค่ไหนส่วนเรื่องราคา
ใช่ เขามีอะไรให้บ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
อะไรพวกเรื่องราคาเนี่ยก็ตกลงกันคือดูจากต้นทุนที่ต้องใช้จริงๆแล้วก็รวมค่าส่งอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ดูดูความเหมาะสมว่ามันไม่โหดเกินไปไม่ต่ำเกินไป
ค่ะ อืม
ใช่ซึ่งเป็นไปได้ว่าในอนาคตอาจจะมี option ที่ แปลกเรื่อยๆหรือสนุกขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะอันนี้เป็นอันนี้เราก็ลองลองทำเรื่อยๆก่อน
ค่ะ ซึ่งจากหน้าเพจของตัวคุณคุณวิปเองนะคะที่เราเห็นก็คือมีเป้าหมายของการระดมทุนคือ
ครับ
เก้าหมื่น บาท
ครับผม
คือแจ้งให้เห็นเลยว่าเก้าหมื่น
อืม
บาทเนี่ยนะคะใช้เป็นค่าใช้จ่าย
อืม
อะไรบ้าง
อืม
นะคะแล้วตอนนี้ได้ถึง แปดหมื่ มื่นสี่พันสามร้อยสิบบาทนะคะ
ฮะก็เกือบเกือบแล้วฮะ
เร็วมากนะคะ
ฮะ
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมคุณวิทย์
เซอร์ไพรส์เหมือนกันฮะอันนี้ประมาณสักแปดเก้าวันเองมั้งฮะ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อทำไมทำไมวิธีการนี้ถึงได้ผลถามใครเนี่ยถามใครจะสามารถตอบได้ว่าทำไมวิธีการนี้ได้ผล
อืม
ต้องถามคนอ่านมั้งคะคนที่ระดมทุนเข้ามา
อื มอ๋อฮะ
ว่าเขาคือจาก feedback ที่พี่วิบเคยเล่าให้ฟังว่าคนก็จะรู้สึกว่าสนุกดีเป็นการซื้อหนังสือวิธีใหม่ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็
อืม
อ๋อ
จากที่ feedback ที่ตัวเองได้มาก็คือว่าเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักเขาบอกว่าเออเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีการรอคอยเกิดขึ้นแล้วตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นส่วน
คือยังไม่เห็นปกเลยฮะ
เออยังไม่เห็นอะไรเลย
ปกยังไม่
เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยทำให้หนังสือเกิดเขาก็จะรู้สึกว่าเออมันมีคุณค่าตรงนี้เขาก็จะชอบ
อ๋อ
อืม
คือลุ้นกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับนักเขียนก็ลุ้นฮะ
คือ คือฝ่ายคนที่ให้ทุนไปเนี่ยก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าให้ไปแล้วเนี่ยจะถึงเป้าหมาย
อ่า
เก้าหมื่น บาท
ใช่
หรือเปล่าเพราะว่ามีการกำหนดด้วยใช่ไหมคะว่าจะระดมทุนถึงวันที่เท่าไหร่
ครับ ใช่ครับคือถ้าไม่ถึงก็โปรเจกต์นี้จะไม่เกิด
ถึงเดือนไหน แล้วแล้วเงินที่เหลือล่ะคะทำยังไง
ก็โอนคืนค่ะ
โอนคืนด้วย
โอนคืนฮะใช่ฮะ
โอ้โหนี่นี่วัดใจกันชัดๆเลย
วันใจฮะ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อได้การระดมทุนเร็วนั่นหมายถึงว่าเราจะดำเนินการอะไรได้รวดเร็วขึ้นไหมคะ
อืม อืม ก็จริงๆเราเราจะเปิดไปจนถึงครบกำหนดฮะอาจจะเกินเป็นร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าเงินที่เกินเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาคิดอีกทีว่าจะใช้ทำอะไรเช่นอาจจะทำให้หนังสือมันมีรูปลักษณ์ที่สวยงามขึ้นใช้กระดาษดีขึ้นหรืออาจจะอาจจะมาจัดงานเสวนาให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะหมายความว่าระดมทุน เก้าหมื่น บาทถ้าได้มากกว่า เก้าหมื่น บาทไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะดีเลยฮะ
ดีครับเป็นเรื่องดี
<laughs> ดีดีเลย
ครับ
ดีเลยนะคะเพราะว่าก็จะคืนประโยชน์ให้กับผู้อ่าน
ใช่ครับ
มากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับก็หาวิธีคืนประโยชน์ไป
ทีนี้ถามอย่างนี้ละกันอ่ะที่บอกว่าผู้อ่านได้ประโยชน์นอกเหนือจากความสนุกในการลุ้นแล้วว่าฉันจะได้
อืม
อืม
จับต้องหนังสือเล่มนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะเอ่อเรื่องของราคาค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถ้าเกิดว่าคุณวิทย์เนี่ยนะคะเอาหนังสือไปวางตามร้านหนังสือจะได้ราคานี้ไหมคะ
อืม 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 ครับ ก็น่าต้องขายแพงกว่านี้ฮะเพราะว่ามันเป็นราคา ราคาที่ต้องคือต้องบวกให้ร้านด้วยพูดง่ายๆ
อืม
ก็ก็ต้องแพงขึ้นอันนี้เป็นราคาที่รวมค่าส่งแล้วก็ถือว่าถือว่าถูกครับ
อืม
ถือว่าถูกมากนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกับหนังสือหนึ่งเล่มซึ่งรวมค่าจัดส่งแบบลงทะเบียน
ใช่ซึ่งเป็น limited ด้วยคือเรามีแค่แปดร้อยเล่มเอง
อื
อืม
คือเราพิมพ์น้อยเพราะฉะนั้นต้นทุนต่อเล่มก็จะก็จะไม่ถูกอยู่แล้วล่ะ
ม ค่ะ
อืม
คุณหวังคะวิธีการทางธุรกิจแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นเป็นโมเดลแบบที่ในต่างประเทศเขาใช้กันเลย
ครับ ครับ อืม อืมก็จะมีก็จะมีหลายแบบครับก็ก็แบบแบบที่
ใช่ไหมคะ อืม
Afterword พยายามทดลองอยู่ก็จะเป็นผสมผสมกันระหว่างเอ่อหลายเว็บไซต์อย่างเงี้ยครับเราก็ทดลองเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าการระดมทุนเนี่ยความจริงมันเป็นสิ่งที่คุ้นเคยในสังคมไทยอยู่แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบอย่างเช่นเอ่อทอดผ้าป่าทอดกฐินแต่ทีนี้แต่ทีนี้
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อเรา
อ่าฮะ
เหมือนกับว่าเหมือนกับ้ว่าเราเราแค่เราจับมาบิดนิดนึงแล้วก็พยายามผสมโมเดลทางธุรกิจทางทางต่างประเทศแล้วก็ปรับให้เข้ากับเอ่อ
คิดแบบนี
context ของของคนไทย
ก็คือบริบทของคนไทยใช่ไหมคะแต่เราก็มองว่ายังไงคนไทยชอบทำบุญอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
หรือเปล่าเห็นบอกว่าเมื่อกี้ระดมทุนคล้ายๆกันทอด
ครับ
อืม
ผ้าป่าทอดกฐิน
รู้สึกได้บุญฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาคุยกันต่อถึงวิธีการเลือกหนังสือเพื่อเข้าร่วมโครงการนะคะ รวมถึงวิธีการว่าจะเจอผู้อ่านเฉพาะกลุ่มนะคะ ได้อย่างไรนะคะ ที่มีความสนใจที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวติดตามในศิลป์สโมสรช่วงหน้าค่ะ
หนังสือเล่มนี้มาจากการรวมเล่มบทความเด็ดๆนะคะจากคอลัมน์ Creativity Hunter คนที่น่าจะได้อ่านจริงๆก็จะเป็นอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กๆ สตาร์ทอัพหรือว่าองค์กรขนาดใหญ่ อยากให้เกิดแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงการทำงาน ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่อยากจะเห็นผลงานชิ้นนี้ และอยากจะมีส่วนร่วมในการผลิตผลงานที่มีคุณค่าชิ้นนี้ร่วมกัน